อ้าว ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวก็โดนกอกระโดดร้างตัวไวตูกันโดนกันก่อกระโดนกันก่อกระโดนกันก่อโอ้โหเพื่อนมองเลยอ่ะเอางงอ่ะสี่ตู้แปลงร่างได้นานานาหมาป่าเดียวดายลาลาลาโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วหนีกันโอ้ใจเย็นเอาผมขอแนะนำตัวก่อนละกันนะสวัสดีครับผมคือ Guest the Werewolf อะผมคือหมาป่าตัวเดียวเป็นหมาป่าเดียวดายที่อาศัยอยู่ในโลกของ Forsaken อะถ้าพวกคุณไม่เชื่อว่าผมเป็นหมาป่าแล้วก็ดูบนหัวได้นี่ผมเพิ่งฆ่าเพื่อนมาเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้เป็นหัวผมตอนแปลงร่างเป็นหมาป่าเองอันนี้ผมแปลงร่างเป็นผสมนะฮะยังไม่ได้เป็นหมาป่า werewolf อย่างเป็นทางการอย่างสมบูรณ์แบบอะเห็นไหมมีหางกับหัวแต่หัวเอามาครึ่งตัวพอละกันเนาะส่วนตอนนี้ก็ปั่นไฟก่อนละกันเนาะผมนั่นนะคือนักล่าที่เก่งกาจที่สุดใน Forsaken แล้วถ้าในฐานะ survivor นะเพราะว่าผมน่ะมีประสบการณ์ไล่ล่าตัวละคร killer อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นวันอ้วนหรือว่าจะเป็นเด็กแดงหรือว่าจะเป็นจอห์นดำหรือว่าจะเป็นหมาแดง666หรือหมาเขียวก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโนรีสาหร่ายผมก็เคยเขมือบมาแล้วบอกเลยว่าแต่ละตัวนี่แซ่บมากเมื่อกี้อะไรวะน่ะเกือบโดนตัวผมแล้วไงแต่ก็ยังโชคดีที่ผมนั้นยังไม่โดนแล้วก็งานอดิเรกของผมคือชอบปั่นไฟได้นิดหน่อยนะครับผมจริงๆก็ไม่ชอบปั่นไฟหรอกแต่ว่างานมันมีให้ทำก็ทำไปเถอะไม่เลือกงานไม่ยากจนคนดูรู้จักคำนี้ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปั่นไฟให้เป็นนะคนดูเพื่อที่จะมีเงินเรามีเงินเป็นพาร์ทไทม์คนดูอันนี้เงินเดือนผมเองเป็นเงินพาร์ทไทม์ผมในการทำงานนะโอ้บอกเลยว่า Amazing มากโอเคปั่นไฟเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ทำไมเพื่อนให้กล่องพยาบาลเราไม่เป็นไรเพื่อนเราเกรงใจเราไม่ต้องการอะทำไมเราไม่ต้องการกล่องพยาบาลงั้นเหรอเพราะเราคือหมาป่าเดียวดายนั่นแหละคือความลับของผมแล้วตอนนี้เอาไงโอ้วันเอ็กมันจะมาหาเรื่องผมคนดูไม่เป็นไรผมนั่นก็คือหมาป่าเดียวดายผมจะฆ่าเจ้าวันเอ็กนี่เองแกจะเอาอะไรเพื่อนโอ้มาเล่นวิ่งจุกกันมาเล่นวิ่งไล่จับกันมาเดี๋ยวฉันจะเป็นผู้หนีนายคือนักล่าเอาเลยเพื่อนอาหลบเทคเกอร์เมนไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้เอาไงแล้วทำไมเสียงดนตรีมันดับอ่ะเฮ้ยไม่มีเสียงดนตรีวัดเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันและตอนนี้ก็หลบแบบดิจิตอลอ๋อแกคิดยังไงจะมาล่าฉันแต่วันเอ็กแกล่าฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันคือหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายไม่เคยแพ้ใครหมาป่าเดียวดายไม่เคยรวมกลุ่มหมาป่าเดียวดายแยกกลุ่มเพราะหมาป่าเดียวดายคือคนเดียวดายแต่ว่าถ้าอยากจะเติม Robux ราคาถูกก็ต้องนึกถึงร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่5 นาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออกการสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับส่วนตอนนี้หมาป่าเดียวดายขออนุญาตช่วยเพื่อนก่อนละกันนะมาไม่ต้องห่วงไอ้เจ้าวันเอ็กมันเล่นกับฉันสิแกจะสู้กับฉันใช่ไหมก็มาสู้กับฉันให้เต็มที่เลยเพราะฉันคือหมาป่าเดียวดายและตอนนี้เขาก็ปาเม็ดอินเฟกช่วยมาแล้วอุ้ยดีนะไม่โดนอะมาสิ 25 วินี้ฉันจะเป็นคนสั่งสอนแกเองแกคิดว่าแกคือนักล่าใช่ไหมแกคิดผิดแล้วฉันนี่แหละคือนักล่าของแกเอาเลยเพื่อนอาเทกเมนเอาซวยคิดว่านายจะกดฟันสักอีกโอ้ซวยแล้วอาเทกเมนเหรออาหลบเลยเอาเฮ้ยไงกลายเป็นโดนเองวะเนี่ยอ๋อโอหมาป่าตัวนี้ขออนุญาตหนีก่อนละกันเดี๋ยวตายจริงคนดูถ้าตายเมื่อไหร่นี่ไม่ตลกแล้วตอนนี้เหลือเวลาแค่5วิเท่านั้นเหมือนจะจบเกมแล้วหรือเปล่าแป๊บนึงนะตอนนี้โอ้โหทั้งหมาป่าทั้งนุ๊กใกล้ตายกันหมดเลยแล้วเขาก็ปาขึ้นใส่ผมแต่ว่าเสียใจด้วยผมรอดมาแล้วอ่ะเอา ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วเนี่ยบาวูเอาเฮ้ยใช่คนดังไหมเอาเจอ FC เสร็จเลยสวัสดีครับคุณทอยแรนคุณทอยแรนโอ้ รู้สึกหมาป่าเดียวดายรอบนี้จะเจอ werewolf ไม่ใช่มันจะเจอเพชวร์นะครับผมหรือเฟชมิชหิวเนื้อจังเลยอะตอนนี้หมาป่าก็เริ่มหิวเนื้อตามแล้วว่าโอ้ยเห็นเจ้าเพชชัวมันชอบกินเนื้อตอนที่ผมก็หิวตามเลยเนี่ยอยากจะกินเนื้อ killer จังเลยรู้สึกหิวเหลือเกินอยากแมวหม่ำโอ้ยตอนนั้นโอ้ยไม่นะเพื่อนโดนไล่จิ้มโอ้โหเพื่อนโดนแทงโอ้โหโดนย่อชิดจ้วงแทงอย่างนี้เพื่อนรอดมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เอาเป็นว่าผลักให้เขาก่อนแล้วกันแล้วก็บอกให้แล้วก็ต่อยเลยแล้วกันนี่แน่โดนพลังแห่งไซตามะ smash ชื่อ werewolf ป่านี่ไงหมัดพิเศษมา werewolf พิทักษ์โลกอะรู้จักเปล่านี่คือท่าที่พึ่งโดนสดเมื่อกี้เลยและตอนนี้เหมือนเพชัวอ้อยโดนลูกหลงเฉยเลยรู้สึกเฟชมิชรู้สึกหิวเนื้อมากๆตอนนี้ oh my god พลังแห่งหมาป่ากำลังเข้าสิงผมช่วยด้วยทุกคนรู้สึกหิวมากๆเลยบาวูตอนนี้ทำไงดีบาวูเจอเครื่องปั่นไฟแล้วอาวูโอเคงั้นเดี๋ยวเราปั่นก่อนเลยแล้วกันนะบาวูโอเคตอนนี้เราก็ต้องรีบปั่นให้มันเสร็จก่อนนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะเราจะได้ใช้พลังบาวูให้เต็มที่นะครับผมว่าแต่ทำไม werewolf เรามันกลายเป็นหมาข้างถนนแล้วปะเนี่ยไม่ใช่ส่วนตอนนี้ก็ปั่นไฟก่อนละกันนะฮะยังมีเวลาปั่นก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนมาไม่ต้องรีบนะครับเราเป็นหมาป่าชิวๆเราล่าเหยื่อแบบไม่เร่งรีบอะเราค่อยๆล่าละกันเนาะโอเคปั่นเสร็จอีกเครื่องแล้วและตอนนี้ไปไหนต่อดีมาดูหน่อยสิเดี๋ยวหมาป่าเดียวดายเกสจะไล่ฆ่าพวกเขาเองอะเอ้ยไอ้เพชัวไอ้เฟชบิดแกหิวเนื้อใช่ไหมมากินเนื้อฉันสิเอาซวยเลยโอ้โห โทษทีเขากดไปในเลกกิ้งเพจใส่แล้วผมก็เลยไปเลยอ่ะว้าวเฮ้ยเครื่องปั่นไฟเหลือ2เครื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนนะเหมือนจะอยู่ข้างบนนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสำรวจก่อนเอาปั่นเสร็จแล้วดีกว่าเอาเซ็งมาปะไรงั้นผมก็เดินสำรวจที่อื่นก่อนก็ได้ตอนนี้ยังมีหลายที่ที่เรายังไปได้อยู่อ่ะบาวูเอาหมาป่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบาวูช่วยด้วยหมาป่าเหงาเหลือเกินอ่ะหมาป่าไม่มีเครื่องปั่นไฟให้ปั่นอ่ะเฮ้ยเขาปั่นครบ5เครื่องแล้วคนดูมาได้เวลาหมาป่าตัวนี้เอาจริงแล้วอ่ะในฐานะฉันเคยเป็นอดีตลูกศิษย์ไซตามะเดี๋ยวฉันจะต่อยหมัดเอาจริงให้แกดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวแกโดนแน่แพ้ชัวร์ไอ้เนี่ยหมัดเอาจริงเอาซวยแต่เขาดันบล็อกเขาดันตีไม่โดนแล้วตอนนี้เอาไงเดี๋ยวแกผลักใส่เลยนี่ไงผลักไปเอาให้เขาปิวกระเด็นไปลอยถึงดาวอังคารเลยดีไหมแล้วตอนนี้ werewolf ช่วยเพื่อนยังไงดีเอาไปว่าผมมีอะไรก็ช่วยเลยแล้วกันแล้วก็มีกล่องพยาบาลเอา veeronica ใช้กล่องพยาบาลเลยลูก <laughs> ใช้กล่องพยาบาลเลยใช้กล่องพยาบาลเลยจะได้ใช้รักษาเร็วหยิบกล่องพยาบาลไปใช้รักษาเลยใช้รักษาเร็วเร็วเป็นหุ่นยนต์ก็รักษาตัวเองได้ใช้รักษาซะอ้าวเรียบร้อยมัวแต่ติดตลกไงคนดูแล้วก็เรียบร้อยเกมจะจบมีคนตายอีกหนึ่งไม่นะเชเลนสกี้น่าเสียดาย veeronica ใช้กล่องพยาบาลรักษาไม่ได้เชื่อหมาป่าเดียวดายรู้สึกเศร้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนอื่นแทนก็ได้อ้าววู้มาแล้วดีดีดีใครจะเอาไปเลยเดี๋ยวหมาป่าเดียวดายจะช่วยนายเองมาแล้วอ้าวนี่บล็อกใส่แล้วก็ต่อยโดนนี่ไซตามะโหมดอ้าวไซตามะโหมดไม่โดนเลยอ่ะโอ้โห ต่อยไม่โดนอย่างนี้คือ One Frame Man แน่นอนคนดูบอกเลยผมจะใช้ step การโลกสไลด์อะเอาไงเพชัวแกจะทำอะไรอะไอ้เจ้าเพชัวนี่สตาร์ทไปหนึ่งทีเก่งมากเพื่อนฉันภูมิใจในตัวนายมากเชลสกี้คุงและตอนนี้นายก็หนีไปสิเพื่อนเดี๋ยวนายก็โดนฆ่าหรอกและตอนนี้เขากำลังไล่ล่าตอนนี้เพชัวเหมือนจะหิวเนื้อมากๆแบบfresh meat แล้วอ่ะโอ้ยผมก็หิวเนื้อเหมือนกันอ่ะแล้วตอนนี้เหมือนจะใกล้ถึงช่วงที่เพชัวจะเป่าขลุ่ยแล้วหรือเปล่าเพลงใกล้ขึ้นแล้วแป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 วโอ้ยแล้วผมก็โดนลูกหลงเอาคือเขาเรียกว่าล่อซื้อคนดูเพราะว่าเราจะได้เป็นหมาป่าที่เป็นวีรบุรุษแล้วตัวผมหายไปไหนอ๋ออยู่นี่นี่เองอะเป็นหมาป่าที่จริงใจก็ต้องปกป้องประชาชนที่เคยเป็นโอ้ยคำคมอะไรวะเนี่ยไม่เห็นคมเลยโอ้ยแล้วนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย99 คืน in the forest เดี๋ยวเรามาเล่น Forsaken แล้ว99 คืนเกี่ยวอะไรนี่ก็งงเลยเจอหมาป่าเดียวดายโอ FC สวัสดีครับฮัลโหลโอ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมเซิร์ฟ FC เยอะจังวะเนี่ยเขา FC กันหมดเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวน้องใจเย็นนะน้องมากันเยอะไปแล้วเดี๋ยวนะมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยบ่าวู้แล้วรอบนี้เจอโอ้โหเอาแล้วฟักทอง slasher โอ้ยเข้าทีมเดียวกับผมเลยผมก็เป็นหมาป่าเดียวดายส่วนไอ้เจ้านั่นก็เป็นฟักทองเดียวดายผู้โดดเดี่ยวอะแต่ว่าเขาโดดเดี่ยวไม่เหมือนผมเพราะว่าเขาเนี่ยนะไม่มีเพื่อน อะไรวะเนี่ยแต่ผมจะได้มีก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันนี่หว่าไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ปั่นไฟก่อนละกันนะครับทุกคนมาเราช่วยกันปั่นไฟกันหน่อยดีกว่านะต่อให้ผมเป็นหมาป่าเดียวดายแต่อย่างน้อยผมก็มีเพื่อนฝูงอะมีหรือเปล่าวะ มีแหละแต่ตอนนี้อะไรอ่ะพี่ถ่ายคลิปไหมถ่ายครับถ่ายตอนนี้ผมเป็นหมาบาบูบาบูบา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 บูว้าวโอ้โหอันนี้ชื่อเกมหมาป่า werewolf แบบไหนวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันและตอนนี้เอาเลย slasher เห็นพี่คนนั้นไหมอุ้ยซวยแล้วผมว่าผมควรหนีโดยด่วนเลยคนดูตอนเนี้ยต้องรีบหนีโดยด่วนอ่ะแป๊บนึงนะขออนุญาตถ่ายรูปก่อนโอ้โหแสงมันสีสวยเหลือเกินอ่ะทุกคนดูผมหน้าแดงแล้วว่าเขินจังเลยมี FC ไล่ล่าผมรู้สึกเขินแล้วครับต่อไปแล้วเขาเขียนว่าจริงด้วยอยากออกช่องพี่โอ้ยน้องได้ออกแน่นอนเพราะตอนนี้พี่ก็ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเอาบาวูช่วยด้วยตอนนี้หมาป่าเดียวดายคนนี้กำลังโดน FC ไล่รู้สึกกลัวบาวูบาวูบาแวบาบ้าบาบาบาแวตอนนี้คือผมเป็นหมาป่าหรือผมเป็นหมาเลื้อนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เหมือนหมาขี้เลื้อนจัดเลยคนดูจบแล้วฉายา guest หมาป่าเดียวดายเราแล้วเครื่องปั่นไฟเครื่องสุดท้ายมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าคนดูแป๊บนึงนะผมเดินตามหาก่อนอ้าวเครื่องสุดท้ายหมดแล้วอ่ะอย่างนั้นก็ต้องช่วยอะไรไม่ได้ไปเดินทักทายเขาหน่อยแล้วก็เอาสวัสดีครับแล้วเขาก็เดินหนีเอาเดินแบบไม่เห็นผมเลยผมเป็นคนไม่มีสายตาในตัวเขาอ่ะ วันนี้เป็นไรเดี๋ยว <laughs> แล้วตอนนี้เอาไงต่อรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนกำลังไล่ล่าแล้วก็โดน stun ไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ปล่อยให้ชนะละกันนะอ้าวรู้สึกว่าเราจะเจอ killer สายใจดีนะครับคนดูเขาเป็น killer สาย friendly แล้วเขาก็ปล่อยให้ผมชนะกับเหล่า FC ที่เหลือเฉยเลยเย่อะไรกันนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเคเย่เย่อย่างนี้ผมต้องตามติดชีวิตวัยรุ่นฟักทองเลยไปด้วยครับพี่ฟักทองพี่จะไปไหนผม FC พี่มานานแล้วเนาะพี่ฟักทองครับขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมแบบวู้นี่ชนเลยอ่ะไปไหนจ้าฟักทองตัวน้อยฟักทองตัวนิดมาให้หมาป่าเดียวดายคนนี้เขมือบหน่อยสิมา เราเป็นหมาป่าเราต้องกินเนื้อเราต้องกินเนื้อเราจะกินฟักทองไม่ได้ผมไม่ชอบกินฟักทองอะแต่ก็เขมือบได้นิดหน่อยยำยำยำกินเลยละกัน เอ้ยน้อง stun ได้ไงอ่ะเอ้ยนี่ยกมือหมัดชนเลยเดี๋ยวเจอหมัดจะมวยก็เข้ามาเลยแล้วตอนนี้เอาแล้วตอนนี้ก็เล่นเหมือนจะเป็น Forsaken แต่เป็นเวอร์ชั่นเด็กน้อยนะครับคนดูเป็นเวอร์ชันเล่นวิ่งไล่จับกันแล้วอ่ะโอเคเอ้ยอย่างนี้ต้องเล่นแปะแข็งแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมแปะ slasher ก่อนละกันนะ slasher มานี่ไหมแปะแข็งหน่อยแปะนายเป็นโอเคผมวิ่งหนีแล้วนะครับตอนนี้ฟีดเขาเรียบร้อยเขายืนนิ่งไปแล้วนะคนดูเป็นไงการละเล่นของเราบอกเลยว่าเป็นการเล่นแปะแข็งที่สนุกที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยอ่ะ นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย